สวัสดีครับ ไม่เจอกันนานครับ วันนี้เล่นขาครับ ท่าแรกเป็น squat machine ครับ ท่านี้ผมจะเล่น 10 ถึง 12 ครั้งครับ ต่อเซต ต่อไปเป็นท่าที่ 2 ครับ ท่า machine leg press ครับ เช่นเคยครับ ผมจะเล่น 10 ถึง 12 ครั้งต่อเซตครับ ท่าที่ 3 ครับ เป็นท่า leg extension ครับ เช่นเคยครับ 10 ถึง 12 ครั้งครับ ต่อเซต ท่าต่อไปครับ เป็นท่า hip adduction ครับ ท่านี้ผมจะเก็บทั้งสองด้านครับ ทั้งด้านในและด้านนอก เก็บทั้งหมด 4 เซตครับ เซตละ 10 ถึง 15 ครั้งครับ ท่าต่อไปเป็นท่า back extension ครับ ท่านี้ผมจะเล่นทั้งหมด 4 เซต เซตละ 10 ถึง 12 ครั้งครับ ท่าสุดท้ายครับ เป็นท่า calf raise ครับ เช่นเคยครับ ผมจะเล่นทั้งหมด 4 เซต แต่ว่าจะเล่นเซตละ 12 ถึง 15 ทีครับ